ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขันที่จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เพียง2ท่านเท่านั้นคุณวัฒฤทธิ์ตะกี้นี้ตกรอบแรกไปตกรอบที่2ไปก็นั่งคอยให้กำลังใจอีก2คนอีก2ท่านคือคุณวิทวินกับคุณปุญญวีนะครับสองท่านจะมีคำถามใครตอบผิด ก็จะตก ก็จะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ทันทีถ้าตอบถูกทั้งคู่ ก็จะมีคำถามอีกข้อหนึ่งให้ตัดสิน เริ่มที่คุณวิทวิน
ครับผม
นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่และก็มี ลูกจ้างพนักงานเยอะ การที่จะรับบุคคลเข้าทำงานในบริษัทนี้ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก และหลายคนก็หวัง ที่จะเข้ามาในบริษัทแห่งนี้ คำถามครับ แผนกบุคคลของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แบ่งออกเป็น อะไรบ้าง ครับ แค่นี้ครับสั้นๆ
คือเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ
แต่เนื้อหายาก ครับ
เมื่อก่อนจะใช้แบบเก่าแต่ตอนนี้รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วครับ
ครับ
ก็คือเป็น new model อะครับ
จะตอบเลยไหมฮะ
ตอบเลยครับ
ตอบนะครับ
new model ครับ
New Model ถ้าคุณวิทวินตอบถูก ความกดดันก็จะไปตกกับคุณบุญยวีแต่ถ้าตอบผิดคุณวีตอบถูกคุณบุญยวีได้เป็น
ถูกแน่นอนถูก
ถูกนะฮะ
ครับ
คำตอบนะครับ ผิดครับ โอ้โหน่าเสียดายมากครับจริงๆแล้วต้องมี2นะฮะมี traditional model กับ new model แต่คุณวิทวินตอบไปอย่างเดียว ตอบผิด แต่คุณยังมีโอกาสนะครับคือถ้าคุณบุญยวีตอบผิดอีกเหมือนกันก็จะชิงอีกคำถามหนึ่ง แต่ถ้าคุณบุญยวีตอบถูกคุณบุญยวีก็จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเซ็นทรัลพัฒนาทันทีนะครับคุณบุญยวินคุณบุญยวีขออภัยนะครับคุณบุญยวี คำถามใกล้เคียงกันครับ เกี่ยวกับการหาสรรหาบุคคล คำถามครับ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไรครับคุณบุญยวี คิดได้ครับ
ขอตอบค่ะ
จริงเหรอฮะจะตอบเลย ถ้าคุณบุญยวีต้องตั้งสติดีนะคุณบุญยวีตอบถูกคุณบุญยวีได้เป็นสุดยอดแฟนแท้แต่ถ้าตอบผิดแข่งกันอีกหนึ่งครั้ง ตอบครับ
คือทางเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยได้สนับสนุนให้พนักงานนะคะ คือกลับไปทำงานยังภูมิลำเนาของตน คือห้างเซ็นทรัลไปเปิดที่ไหน ก็ให้พนักงานที่อยู่ที่จังหวัดนั้นก็กลับไปทำงานที่บ้านได้
ครับ
ถ้าหากต้องการใช่ไหมคะ แล้วก็ เพื่อสร้างความสุขอะค่ะในการทำงาน
ครับ
แล้วก็ยังมีการจัดอบรม เพื่อพัฒนาความสามารถของพนักงานค่ะ
เป็นไรอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณบุญยวีตอบถูกเกมจะจบทันทีเพราะว่าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้จะตกไปอยู่ที่ผู้หญิง คุณวิทวิน ตะกี้ตอบผิดคำตอบแล้วคุณบุญยวี ถูกต้องแล้วครับ นี่คือสุดยอดเลยนะทีวีข้างหน้าครับนี่คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับเซ็นทรัลพัฒนา ชูหน่อยฮะ เพื่อนๆเข้ามาดีใจได้ครับนี่คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เซ็นทรัลพัฒนาครับโอ้โหเยี่ยมมากเป็นผู้หญิงที่เก่งมากครับ
เดี๋ยวแล้วถ้วยล่ะ
ไม่นะฮะนี่คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ครับท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ ขอขอบคุณนะครับยินดีที่ได้เป็นอย่างยิ่งกับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้ากับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ ครับ
ไหนบอกจะให้